ก็คืนนี้คืนนี้ก็มีพระจันทร์ทรงกรดเลยนะครับ พระจันทร์ทรงกรดสวยงามครับ ผมจะพาไปดูครับ อาจจะมืดสักหน่อยนะครับ นี่ครับ หลังจากฟ้ามืดก็มีพระจันทร์ทรงกรดนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหม มันก็เป็นอะไรสักอย่างครับ เป็นพระจันทร์ทรงกรดนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ปีถึงจะมีทีนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ปีกี่ครั้ง กี่รอบกี่ศตวรรษถึงจะมีนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ เพิ่งเงยดูนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณสักสองทุ่มนะครับ ประมาณสองทุ่ม มองเห็นกันหรือเปล่าครับ ก็คือพระจันทร์ตรงหัวเลยนะครับ อาจจะถ่ายยากสักหน่อย นี่ครับ ก็ไม่รู้จะเห็นกันไหมครับ กล้องมันถ่ายไม่หมดครับ เป็นวงแหวน สวยงามครับ อันนี้ก็อยู่ตรงหัวเลยนะครับ มันอยู่ตรงหัวผมนะครับ มันถ่ายยากถ่าย ไม่ไม่หมดนะครับ ไม่ไม่เต็มกล้องนะครับ พระจันทร์ทรงกรด ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับ ก็รอบข้างรอบข้างๆก็ไม่มีดาวนะครับ ดาวไม่มีนะครับ นี่ครับ นี่เป็นบ้านบ้านผมนะครับ ท้องฟ้าไม่มีดาวนะครับ แล้วมีพระจันทร์ทรงกรดนะครับ เนี่ย ไม่รู้ว่าจะเห็นกันไหม